สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ4นอย ในงวดของวันที่ 4 นะคะ เดือน 4 2566 นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะพี่ๆเนาะแอดจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิก ก่อนไปรับชมน้องแอดก็ฝากคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆ ทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดประปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆน้องแอดขออภัยด้วยนะคะ เจาะไม่เข้านะคะพี่ๆของเมื่อวานนะคะ น้องแอดให้เด่นที่ 9 แล้วก็ 5 แล้วก็ 0 นะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนะคะน้องแอดไม่มาแค่ตัวนี้นะคะพี่ๆ0กับ 9 มานะคะ ตัวเด่นน้องแอดนะคะพี่ๆ5นี่ไม่มานะคะพี่ๆมาแค่หลักร้อยเนาะสำหรับตัวเด่นนะคะพี่ๆสามารถจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ เพราะว่าน้องแอดให้ไปเมื่อวานนี้เด่น 9 กับ 0 ก็มานะคะ เมื่อวานนี้ 0 มาเด้งๆเลยนะคะ แต่น้องแอดเจาะไม่เข้าก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ส่วน 9 เมื่อวานนี้มา 92 นะคะ ดูน้องแอดเจาะให้ 93 นะคะพี่ๆผิดแต้มเดียว ก็กราบขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ สามารถจับตัวเด่นไปเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าไม่ชอบตัวเจาะ ในวันนี้นะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่ๆขอให้กลับมาเดินดีนะคะ0น้องแอดว่าน่าจะยังอยู่นะคะ0แล้วก็1 3นะคะพี่ๆวันนี้ตัวเด่นน้องแอดให้ไป3ตัวนะคะ ถ้าชื่นชอบนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ ไปจับคู่จับวินได้นะคะ ตัวเด่นน้องแอดถ้าท่านใดไม่ชอบตัวที่น้องแอดเจาะให้นะคะ ตัวเน้นในวันนี้เน้นไปที่0นะคะ มัดรวมนะคะ4หน่วย คู่แรกนะคะก็จะเป็น0 3 0 4 0 1นะคะพี่ๆ 02 ชุดเน้นนะคะ 13 แล้วก็ 14 นะคะพี่ๆสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะคะ ส่วนตัวกันก็จะมี 32 35 37 นะคะพี่ๆตัวกันน้องเอส3ตัวนะคะ3ตัวในวันนี้ก็จะเป็น 103 นะคะพี่ๆเม็ดเดียว 3 ตัวนะคะน้องเอสให้เม็ดเดียวไป 103 นะคะพี่ๆชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะจดไว้แคปไว้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะโชคดีนะคะสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องแอดมีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ